โอ้เลยโอ้กูดูเลย สองจุดเจ็ดเจ็ด
มาถึงแล้วเนี่ย พี่มาที่หม้อพี่เลยก็ได้ นี่เขาอยู่ตรงใต้พี่เผาเนี่ย
สองสอง สองเจ็ด
เราไปฝั่งนู้นดูเลย
อันนี้เราใช้ไฟแล้ว
เนี่ยกระแสคณะขนาดนี้นะฮะ ศูนย์จุดแปดเจ็ด แอมป์แต่มิเตอร์เห็นไหมไม่หมุนเลย
ไม่หมุนเลย
ครับ
ถ้าปกติมันต้องวิ่งขนาดไหนพี่
ศูนย์จุดแปด แอมป์เนี่ยอย่างน้อยแผ่นจานมิเตอร์มันก็ต้องหมุนถูกไหมฮะ
อ่า
มันจะเป็นวงรอบการทำงานของมันอ่ะ
อ่าแต่นี่ไม่ไม่ขยับเลย
ฮะไม่ขยับเห็นไหมฮะแต่กระแสขึ้นเนี่ยกระแสใช้งานขึ้น
อืม
แล้วดวงตามีรอยงัดแงะนะฮะมันจะบวม ด้านอันนี้จากดูสถิตินี่น่าจะ ผิดปกติมานานนะฮะ
อืม
ค่าไฟหายไป ตอนนี้บางเจ้าอ่ะเสียค่าไฟสองร้อยกว่าบาทเองฮะจากหลักพัน
อืม
มันก็เลยเป็นที่มาของการตรวจ
อย่างยกตัวอย่างได้ไหมครับว่าอาการใช้ไฟอย่างเงี้ยอย่างต่อไร่ทุเรียนต่อไร่อะไรยังไงมันเป็นยังไงบ้าง
สี่ห้าพันนะฮะ
อืม
ไม่ต่ำกว่าสี่ห้าพันเพราะว่าบางเจ้าน่ะ
อืม
ลดน้ำตลอดเลยฮะ
อ่า
ใช้ ลด สวนทุเรียน
แต่ว่าการใช้จ่ายจ่ายจริงเนี่ยเขาจ่ายประมาณเท่าไหร่
จ่ายไม่ตรงกับความเป็นจริงก็ อย่างที่ผมเรียนอ่ะ
อืม
เหลือสองร้อยกว่าบาทสองร้อยสิบเอ็ดบาทนี่
จากสี่สามสี่พันอย่างเงี้ย
ฮะเหลือสองร้อยกว่าบาท
อืมตอนนี้เรามาตรวจสอบเบื้องต้นเนี่ยเรามาตรวจสอบกี่วันแล้วก็ตอนนี้พบไปเท่าไหร่
มาสามวันครับ
ครับ
คือเริ่มตั้งแต่วันจันทร์ที่ผ่านมาจันทร์ที่สิบหก
อืม
กันยา จะสิ้นสุดพรุ่งนี้ครับสิบแปด กันยา
อืมเราตรวจไปพบมากน้อยขนาดไหนครับในการ
ก็ส่วนมากจะงัดแงะดวงตาตะกั่วหูข้างฮะกอมาต่อบางอันก็ตัดแล้วก็ไปต่อคอม current coil อยู่ข้างใน
อืม
ครับผม เท่าที่ตรวจดู
ครับ
ส่วนมากก็ จะมีคนมารับจ้างทำให้นะฮะ
อืม
ครับผม
มีเยอะไหมครับตอนนี้
ตอนนี้ที่ตรวจเจอนี่เมื่อวานแปดเครื่อง
อืม
วันนี้ไม่ต่ำกว่าสิบเครื่องฮะ
อืมก็นับยี่สิบเครื่องแล้ว
ฮะค่าปรับก็ค่อนข้างสูงครับมิเตอร์สิบห้าแอมป์ประมาณ สามหมื่นสี่พันห้าร้อย บาท
อ๋อก็คือหมายถึงว่าถ้าตรวจสอบมีการกระทำผิดจริงเราจะเราจะยกไปไหมครับหรือยังไงเนี่ยตอนนี้เราทำขั้นไหน
อันนี้เบื้องต้นนี่ให้เข้าเสียค่าละเมิดแล้วก็ค่ามิเตอร์ชำรุดส่วนปรับปรุงค่าไฟเนี่ยเดี๋ยวจะมีค่าปรับปรุงตามมาอีกครั้งครับเบื้องต้นนะฮะ
ความจริงอย่างเนี้ยได้สองแรงเนี่ย
อ่าอย่างน้อยมันต้องประมาณ
ใช่
สี่พันกว่าบาท
อ่าสี่พันหรือสองพันถ้า
อ่า
ถ้าปั๊มประจำ
ถ้าถ้าปั๊มครึ่งวันเนี่ย
สุภารัตน์เนาะ ลูกล่างเนาะ
จ๋า
นี่ลูก
ฝั่งนี้ มาตั้งฝั่งนี้ เข้าไปฝั่งนี้มันมีแต่สวน
ที่มันถูกทาง
ต้องปูเลยโอ้ปูเลย